ฝนตกยุงเยอะมากแม่กลัวลูกจะโดนยุงกัดแล้วก็กลัวว่าลูกนะคะจะเป็นไข้เลือดออกวิธีป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูกนั่นก็คือการทาโลชั่นนะคะหรือว่าการใช้สเปรย์กันยุงนั่นเองการจะใช้ผลิตภัณฑ์กันยุงกับลูกน้อยนั้นนะคะก็จะต้องมั่นใจว่าอ่อนโยนปลอดภัยแล้วก็ไล่ยุงได้จริงสำคัญคือจะต้องไม่มีสารดีดเพราะว่าเป็นวัตถุอันตรายก่อพิษระคายเคืองและมีผลต่อระบบประสาทและภูมิคุ้มกันลูกได้
เอง นั้น
จะใช้ผลิตภัณฑ์กันยุงกับลูกนั้นจะต้องมั่นใจว่าอ่อนโยนปลอดภัยไล่ยุงได้จริงนะคะจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์กันยุงของคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ค่ะมีหลากหลายรูปแบบให้แม่ๆเลือกใช้นะคะถ้าเป็นน้อง baby แบเบาะออกมาเลยนะคะสามารถใช้เป็นโลชั่นกันยุงได้นะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อโลชั่นบีบออกมาแบบนี้นะคะสามารถทาที่ตัวหรือว่าทาที่หน้าของลูกได้นะคะก็จะช่วยไล่ยุงนะคะป้องกันไม่ให้ยุงมากัดลูกของเราได้แต่ถ้าลูกเรานะคะโตขึ้นมาที่อายุหนึ่งปีขึ้นไปแล้วสามารถใช้เป็นรูปแบบสเปรย์ได้สามารถฉีดพ่นนะคะที่ลำตัวแขนขาเสื้อผ้าลูกได้นะคะก็จะช่วยไล่ยุงได้นะคะเนาะถ้าน้องอายุหนึ่งปีขึ้นไปใช้เป็นแบบสเปรย์ได้นะคะลำตัวแขนขาใช้เป็นสเปรย์ถ้าขึ้นหน้านะคะใช้เป็นตัวโลชั่นค่ะคุณแม่จะให้ลูกใช้เป็นแผ่นแปะไล่ยุงของคินดี้ก็ได้นะคะใช้งานง่ายนะคะแปะที่เสื้อผ้าลูกนะคะก็จะช่วยไล่ยุงนะคะไม่ให้มากล้ำกลายลูกน้อยของเราได้อู้นะคะกลิ่นตะไคร้หอมฟุ้งนะคะไล่ยุงได้จริงแปะแบบนี้นะคะก็จะช่วยไล่ยุงนะคะไม่มากล้ำกลายลูกเราได้หรือสะดวกกว่านั้นก็คือว่าใช้เป็นเครื่องไล่ยุงไฟฟ้าของคินดี้ก็ได้ค่ะแล้วยุงก็คือชอบกัดเด็กมากนะคะผลิตภัณฑ์กันยุงของคินดี้มีติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้ค่ะป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูกนะคะนึกถึงคินดี้ค่ะกดได้เลยนะคะที่ตะกร้าแม่โบค่ะ
สามารถ